สวัสดีครับเพื่อนๆทาง Socialcam ครับตอนนี้ประเด็นร้อนที่หลายๆคนติดตามนะครับก็คืออาการป่วยของหญิงแย้นะครับว่าหญิงแย้ตอนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วคนที่ต้องอาสาก็คือผมนี่แหละเพื่อที่จะบอกหลายๆคนว่าตอนนี้ทุกคนที่ติดตามแย้ใน Socialcam อาการดีขึ้นหรือเปล่าลองไปดูดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงมาดูเลยครับ
ตุนะคะ
ชันสูตร
ชันสูตร
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
ฉันไอ้บ้า ชันสูตรแล้วมันสอบแล้ว
เป็นเป็นศพไปแล้ว
เออ
ไม่ใช
ตกลงชันอะไร
่ ฉันไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
มาตรวจอาการ
ใจวิจัย
เออไม่ใช่
มาตรวจไข่เอ้ยตรวจไข้
วิ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ชันสูตรเออวินิจฉัยมานั่งกันดีกว่ากันสิเอออ่าน
วินิจฉัย อ่ะฝากน้องแทบเปลี่ยน
เฮ้ย
ต้องให้
เปลี่ยนมือ
เริ่มหายแล้วนี่
ก็ไม่ไม่ก็มันก็ไม่ได้
มันดีขึ้นแล้ววะ
แต่ถ้าอยากจะหายอ่ะตัดขาทิ้งเลย
ดีขึ้นนะ หรอ
หายเลยทั้งขา
หายเลยใช่ป่ะอ่ะอ่ะแม่อย่าได้อย่าได้สนใจเลยค่ะเราแพ้อาหารกันนะ
อ่ะสังเกตนะครับว่า ว่า ใช่แล้วก็
อืม
นะครับ
ค่ะ
ขนหน้าแข้งต่างๆก็ไม่มีก็ถือว่าคลีนสะอาดดี
ไม่ไม่อันอันอันนี้เราไปทำ ไอ พี แอล มาไม่เกี่ยวแล้วก็
เอาเพราะว่าปกติแย้ชอบกินอะไรแบบขบเคี้ยว
แต่รู้ป่ะอันเนี้ยไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันมีแป้งสาลียาแพ้หมดเลยจบ
อ้าวจริงอ่ะแล้วเนี่ยถั่วได้ไหม
ส่วนอันนี้ป๊อปคอร์นถ้าเป็นประเภทถั่วไม่ได้เลยเพราะว่าแย้แย้โดนถั่วด้วยตอนนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้ภูมิแพ้กำเริบ
เนยช็อกโกแลต
อ้าวเหรอ
แล้วก็ถ้าเป็นถ้ามีเนยก็ไม่ได้อันนี้อดเลยแล้วอ่ะเป็นเป็นของใครอะ
อืม
กล้วยตินติน
เป็นของเออกล้วยเต็น
เราก็ต้องกินด้วยกัน
เออ
อ่า
เออเออนู่นนี่เอาไว้ก่อนแล้วนี่อะไร
อ้าว
อ้าวอันนี้แยกแยกเคยแยกแยกเคยได้รับมาแล้วพี่เขาส่งมาให้เออ
อันนี้เหรอเห็นว่าหลายๆคนว่าดี
ใช่มันคือคะน้านั่นเองนะคะยะสามารถกินได้เพราะว่าคะน้ามีธาตุเหล็กสูงนะคะ
มัน ไม่ไม่ใช่ผักบุ้งไม่ได้แบบว่าจะมาปรุงอันนี้เขาเรียกว่า
น้ำมันไฟเบอร์ก็มี
KANA คือถ้าหลายๆคนแบบออกเสียงไม่ถูกคานะมาร์ค
อืม ใช่
น่าใช้อ่ะ
และที่สำคัญคือตกใจไหมว่าทำไมมันมีปลาดาวมีหอยอยู่ในนี้
มันคือมันคือหอยทากแล้วก็เออวันมันมีดาวด้วยอ่ะ
featuring กันปะ
ออฟฟิศเออใช่ starfish featuring
ใช่ก็เหมือนพวกเราวันเนี้ย
เออมา
เราก็จะมา
อ๋อ
featuring
featuring กับ
featuring
กัน
แย้มาพวกเรามา
อ๋อ
มา
มาพร้อม
เริ่มเลยอ่ะเรียงคิว
พร้อมเว้ย ไม่
ใช่
ไม่ใช่
นี้
วันนี้เนี่ยก็คือแบบว่าเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแมลงเมี่ยง
จ้ะ
ออฟฟี่ทุกคนโอ้โหตอนนี้กระหึ่มเลยอ่ะ
เออใช่ เราแอบส่อง Socialcam ของนางอยู่เออแล้วก็เห็นนางใช้ตัวนี้กันใช่ป่ะ
อ่า ขอจับขอจับขอจับอีกใกล้ๆแน่นี่
นี่
ครับตอนนี้เนี่ย
อย่าซูมหน้าแยใกล้เราจะจะเห็นผดผื่นที่ใบหน้าแย่
คือถ้าบอกตรงๆคือไม่ไม่เห็นไหมครับไม่ไม่มีอะไรเลย
Shading
ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีอะไรเหลือแล้วอะที่เป็นปกติ
ไม่ใช่จริงๆเนี่ยครับก็ดูโอเคทุกๆอย่าง
จ้าขอบคุณมาก
นี่นะ วันนี้จะบอกว่าตัวเนี้ย
ค่ะ
แย้เคยได้ยินแล้วใช่ไหม
เคยได้ยินแล้วแยะเคยถ่ายรูปคู่ด้วยเออแยะไปขอเขาถ่ายรูปมามันเป็นซุปตาเพราะมันมีสตาร์อยู่ในนี้
อ้าวเหรอ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องขอถ่ายรูปบ้างแล้วเนี่ยเป็นซุปตาขนาดนี้เดี๋ยวตกเทรนเพราะเห็นหลายๆคนไปถ่ายรูปกับเธอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่รู้ถ่ายถ่ายได้รางวัลหรือเปล่าเนี่ยไม่
แสดงว่าเธอดังมากเลยทีเดียว
ดังจริงเพราะว่าอะไรบ้างเพราะปกติอะหอยทากมันดีอยู่แล้วไง
อืม
เออแล้วนี่มีปลาดาวเข้าไปด้วย
ปลาดาวรู้ไหม
คือมันมันมันจะคล้ายๆกันใน
มันดียังไงปลาดาว
ปลาดาวดียังไงปลาดาวก็
มีห้าแฉก
ครับเด็กอนุบาลเด็กประถมมัธยมรู้หมดจริงๆปลาดาวแย้รู้หรือเปล่าว่ามันจะมีส่วนช่วย
อืม
โดยเฉพาะเวลาที่ปลาดาวเนี่ยเวลาที่มันบาดเจ็บ
อืม ใช่
ขาแขนมันขาดเนี่ย
ใช่
มัน
ดังนั้นนะคะ เราจะเอาคะน้าไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะ เวลาทหารแขนขาขาดมานะคะ
ไป
ให้ทาคะน้าเลย
ไปกันใหญ่อะ ปลาดาว
เดี๋ยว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 
แล้ว
นั่นนั่นขาคน
เดี๋ยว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 
แล้ว
ไม่ใช่ขาปลาดาว
เออ แล้วแขนขาจะงอก
ปลาดาวที่ตาลงข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ย อ่า เขากำลังเปรียบเทียบว่าถ้าสมมติว่าอย่างปลาดาวเนี่ยถ้านำมาเป็นสารสกัดที่อยู่ในครีม
เออ
มันก็ช่วยในการฟื้นฟูผิวของเรา
ใช
ทำให้ผิวของเราที่แบบมีจุดไม่ว่าจะเป็นแบบรอย
่ อ่า
หลุมลึกรอยด่างดำต่างๆนะให้มัน
อ๋อ รอยจากสิวนู่นนี่
เออให้มันสร้างแบบเซลล์เนื้อเยื่อออกมาใหม่
เออ
และที่สำคัญคือมันเป็นเรียกว่ามีสารสกัดจากหอยทากจากดี
ใช่
เอ็น เอ หอยทาก
ใช่ โอ้โห ดี เอ็น เอ เลย
ใช่ปกติหอยทากดีอยู่แล้วนะเพราะพวกเราก็ใช้กันอยู่แต่วันนี้มันมา
ค่ะ
featuring กับปลาดาวเอ
เออ
อ
เออ
ดีใช่ไหมล่ะ
ดีดี
ถ้าดีจะไม่เก็บไว้คนเดียวนะเพราะเราจะเอามาแจกด้วยนะครับ
ค่ะ จริงเหรอ
จริงเลย
เอามาแจกแยะ
ไม่เขาให้มาแจกสี่รางวัล
ค่ะ
นี่ไงสี่คนพอดีเลย
เออ
พอดีเลยหนึ่งสองสามสี่
เออ สี่พอดีเลย เออ
กติกาถ้าพวกแกอยากได้นะฟังกติกาดีๆนะ
ฟังฟังนะฟังฟัง
ฟังนะถ้าอยากได้นะ
ยังไง
คือหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะมาแจกให้สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาที่เราบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลุมลึกนะครับริ้วรอยต่างๆอยากจะถูกเติมเต็มนะครับด้วย KANA ปลาดาวเนี้ย
อืม ค่ะ จ้า จ้า
อยากได้นะกติกาคือต้องกดไลค์แล้วก็ repost คลิปนี้เท่านั้นไม่พอบอกเหตุผล
เออ บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึง
ว่า ทำไมแย้ถึงเป็นแบบนี้
ป่วยว้าย
ไม่
ไม่ใช่
<laughs> บอกเหตุผลว่าทำไมตินตินอยู่บนเตียง
อ่ะ ไม่ใช่
บอกเหตุผลว่า
ทำไมน้องแพรถึงหัวแดง ไม่ใช่
ไม่ใช่บอกเหตุผลว่า
ทำไมน้องแพรเหมือนช้าง
ทำไม
เอ้ย
ไม่ใช่
เขาเรื่องดีไหม
จริงๆ
ดูช่วยได้เยอะเลยบอก
เราไม่ควรจะขยี้กันต่อไป
ถูกต้องบอกเหตุผลว่าขยี้คือชื่ออะไรอ่ะ
ขยี้คือชื่อกลุ่มของเราค่ะ
เฮ้ยปรบมือ
บราโว
พวกเราขยี้
เราจะตามไปขยี้นะครับ
พวกเราขยี้ครับ
อ่ะเข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่องก็คือว่าถ้าใครอยากได้นะครับนอกจากกดไลค์และ
ค่ะ ค่ะ
repost บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ KANA นะครับสองช่องทางคือหนึ่งในโซเชียลนี้แล้วก็สองก็คือในอ่า
อืม
ไอ จี ของอเล็กอ่าที่จะมีการไปถ่ายรูปคู่กับนางเพราะนางเป็นซุปตาไม่ได้นะเราก็ต้อ่
ค่ะ อ๋อ ใช
งจัดเต็มให้เออนางดังแล้วแล้วที่สำคัญเข้าไปติดตามใน ไอ จี ของ KANA ด้วยนะครับ
จ้า
ถ้าทำครบทุกกติกาได้อะไรครับ
จ้า ได้ของรางวัลเป็นเต้นเต้น
เย้
อยากได้
ตินตินเอะอะก็แบบว่าแจกตัวเองตลอดอ่ะ
แจกตัวเองใช่
คลิปชุดว่ายน้ำก็เซ็กซี่แล้วอ่ะ
ไม่ไม่ขายนะ แค่แจก
เออ เอาละพอละเห็นไหมมาหยิบแล้วแสดงว่าอยากได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครทำครบกติกาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ลุ้นแต่วันนี้ไปแล้วสรุปอาการของแย้คือปกติ
แพ็กกี้เอาไปแล้ว ใช่ปกติไม่มีอะไรมานอนเล่น
บาย